สวัสดีค่ะมาพบกับนุ้ยนะคะที่ช่องนู๋นุ้ยขายฟอร์ดนะคะ วันนี้จะพาพี่ๆนะมาชมรถแต่งหล่อๆนะเป็นรุ่น Wildtrak 4ประตู พร้อมแต่งหล่ออยู่ด้านหลังนี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆนะไปชมความหล่อรอบคันคันนี้กันก่อนนะคะว่าคันนี้แต่งหล่อขนาดไหนนะเดี๋ยวบอกก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นรุ่น Wildtrak ขับ 2 เกียร์ออโต้นะคะราคาตัวรถอยู่ที่ 1,89,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรเป็นเกียร์ 6 สปีดด้วย แล้วก็คันนี้เดิมทีนะคะเป็นรถสีดำนะคะพี่ๆแต่ว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบเท่ๆดุดันค่ะก็จัดแรปสีรถรอบคันกันเลยค่ะ เป็นสีเทาด้านแบบซาตินกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าหล่อเข้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาแต่งหล่ออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูแต่ละจุดกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับด้านหน้าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าค่ะมีการเปลี่ยนกระจังหน้านะเป็นกระจังหน้างานแบบ Stormtrak กันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่ายกกระจังหน้าทรง Stormtrak มาใส่กับรุ่น Wildtrak ให้เลยนะแล้วก็มาพร้อมกับตัวอักษร FORD Ford เป็นสีดำด้านให้ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านบนค่ะมีไฟ 3 จุดให้ด้วยค่ะ เป็นสีส้มให้เลยหล่อๆเท่ๆไปเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟด้านข้างกระจังหน้ามีไฟนะคะ สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเลยค่ะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ติดตั้งกันชนหน้าเหล็กเป็นงานของ Hamer ค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ double light ค่ะ มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกในตัวมาให้เลยนะคะ เรียกว่าเท่ดุดันกันไปเลยค่ะ ในส่วนตัวไฟหน้าจะเสริมหล่อด้วยการใส่ครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านให้ด้วยค่ะ เพิ่มมิติให้กับด้านหน้าของรถนั่นเอง ถัดมาเลยค่ะ ด้านบนหล่อๆใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ ติดสกู๊ปทรงฟิตนะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย แล้วก็ตัดเฉดสีดำด้านด้านในด้วยค่ะทำให้ตัวรถดูมีความใหญ่และบึกบึนมากๆเลยนะคะ เท่ดุดันไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆมาชมความหล่อด้านข้างกันต่อเลยสำหรับด้านข้างในส่วนตัวคิ้วล้อติดตั้งคิ้วล้อเป็นแบบฟันเฟืองให้ด้วยค่ะ เป็นสีดำด้านให้เลยนะคะ เข้ากับตัวรถกันเลยค่ะ หล่อเลย แล้วก็ลงมาค่ะในส่วนตัวช่วงล่างหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เรียกว่าจัดเต็มมากๆเลยค่ะ เปลี่ยนล้อค่ะเป็นล้อแม็กขอบ 20 ค่ะออฟเซ็ตลบ 24 ด้วย แล้วก็เป็นแม็กของ Oasis นะคะรุ่น Kansas เลยค่ะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะเขาก็จะรับประกันโครงสร้าง 5 ปีด้วย แล้วก็รับประกันสีให้ถึง 3 ปีด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าหล่อเลยนะคะ แล้วก็รักคู่กับยางโตโยต้าค่ะ เป็นยาง AT ค่ะซีรีส์275 60 R20 หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เรียกว่าสามารถวิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ช่วงล่างคันนี้ยก 2 นิ้วด้วย และเสริมด้วยตัวปีกนกปรับองศานะเป็นของ Profender แล้วก็เสริมด้วยตัวโช้คของ Profender เช่นเดียวกันค่ะ สามารถปรับระดับความนุ่มนวลได้ถึง 8 ระดับด้วยกันเลยนะคะ เรียกว่าจัดเต็มมากๆเลยค่ะ ช่วงล่างแน่น ๆ ไปเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างตัวรถถัดมาเลยค่ะ ติดเบ้ากระประตูสีดำด้านมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็กันสาดติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ถัดมาเลยค่ะในส่วนของราวหลังคาด้านบนเลยค่ะทำสีค่ะเป็นสีดำให้ด้วยค่ะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถนั่นเองนะคะ หล่อดุดันไปเลย แล้วก็ลงมาด้านล่างกันต่อเลยค่ะสำหรับด้านล่างเลยค่ะ เปลี่ยนบันไดข้างด้วยค่ะ เป็นบันไดข้างเหล็กเป็นงานของ Armando เช่นเดียวกันนะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันใส่ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เป็นสีดำด้านให้ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านท้ายตัวรถนะคะ ก็แซมด้วยสติกเกอร์ค่ะคำว่า Wildtrak มาให้ด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นการระบุชื่อรุ่นให้เลยนะคะ หล่อไปเลยค่ะ แล้วก็ด้านบนแบบนี้ค่ะ เสริมด้วยตัว sport bar ค่ะ เป็นงานของ Armando เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกให้เลยนะคะ หล่อดุดันไปเลย แล้วก็เดี๋ยวหนูจะพามาดูความหล่อของด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านท้ายตัวรถในรุ่นนี้ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ LED ด้วยค่ะ และเสริมหล่อด้วยการใส่ครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านให้ด้วย แล้วก็ติดตั้งครอบฝาท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านด้วย มีตัวอักษร FORD Ford ให้เลยค่ะ แล้วก็ติดสติกเกอร์เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเลยค่ะ ถัดมาเลย ติดอะคริลิกคำว่า Ranger เป็นสีดำด้านให้ด้วยค่ะ แล้วก็ติดตั้งกันชนท้ายเหล็กเป็นงานของ Armando เช่นเดียวกัน หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับที่ลากจูงทำเป็นสีแดงมาให้ด้วยค่ะ มีความแข็งแรงสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะ เรียกว่าคันนี้หล่อแต่งจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนดูคลิปแล้วอยากได้รถแต่งหล่อๆแบบคันนี้นะคะ สามารถติดต่อโทรหาหนูได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 084-908-6556 นะคะ หรือว่าจะทักมาที่ช่องก็ได้นะคะ นู๋นุ้ยขายฟอร์ดนะคะบอกเลยนะคะ มาที่นี่แต่งครบจบแน่นอนค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนุ้ยด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆ ชุดแต่งเท่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวนุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ